สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เชนอีกครั้งครับ วันนี้มาเจอศักดิ์ เค เอ็ม สองสี่ศูนย์นะครับ ปีสาม โอ้โห คันนี้ ใหม่ใหม่ครับ ใหม่ป้ายแดง เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไรนะครับ เป็นยังไงป๋า
อ่ะ
เป็นยังไง
ชักชักที่มันดังตัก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 นั่นแหละมันขาดแล้ว
อ๋อ ขาดแล้วบ่
ครับ
เอาเดี๋ยวมาดูเป็นไร ตัวไหนนี่
นี่
โอ้ ตัวแว่นตาบ่
เออแว่นตา
เดี๋ยว ต้องรออะไรมา
ตอนนั้นก็ไปออกอีกทีบัดนี้
ยังไล่สดนะ
โอ้ย ได้ลง YouTube เลย
อ๋อ
จากพัฒนาปีไหนครับนี่
ปีสามครับ
ปีสาม ออกมาใหม่ครับตัวนี้
อมตะปีสาม
กี่ปีแล้วครับเนี่ยกี่ปีคันนี้
อ่าหกปีแล้วครับ
หกปี โอ้โห สภาพยังใหม่เลยครับ หกปีสภาพยังแบบ
มามา เอาไหนคิดหรอกบ่
เขารออีกสามคนอีกเด้สิบ่แล้ว
โอ้โห อืม คันชัก
คัน
แว่นตาครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ก็หายแล้วนะพ่อ
ตัวใดก่อน คันตัวใดคันตัวนี้น้อยๆคันตัวใด
ครับ ยูทูบช่องไหนเนาะครับ
เสี่ยนุ้ย เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
เสี่ยนุ้ยอ๋อนี่ว่าเสี่ยนุ้ย
ครับ นี่แหละครับ
แฟนคลับตัวนั้น นี่ยังก็เขาเอิ้น เอฟ ซี อยู่
อืมเอฟซีเอฟ
เบอร์ใดก็
ซี บอ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เอฟซี จริงป่ะพ่อ นี่ครับ อ๋อ ที่ที่เสียงมันดังๆนั่นเนี่ยลูกปืนแตก
เขาไง
อ่าลูกปืนแตก
เดี๋ยวลูกปืนเบอร์อะไรเนี่ยสาม สามสองศูนย์บ่
หกนี่ยังบ่เนี่ย หกสองศูนย์ห้าบ่เนี่ยเอาลูกปืนมาลงมาเลย
โอ้โห พอลูกปืนมาแล้วเนาะ ลูกปืนมาแล้วครับ เดี๋ยวจะได้จวด โอ้ ตัวนี้น่าจะสามเมตรมั้งนี่สามเมตรกว่าบ่
ครับ
ปากเกี่ยวกว้างเลยครับ เมื่อกี้ไปถ่ายวิ่งตามไปทัน โอ้ ทุ่งกว้าง เอ่อ สเปคตัวนี้อุ้มกี่ตันครับเนี่ยพ่อ
อยู่ ในชั่ววันสองปีครับ
สองตันสี่
ครับ
โอ้ อัดเต็มเต็มได้สามตันไหมครับเนี่ย
ได้ยินเขาว่าจั่งซั้น
โอ้สองตันสี่ครับ นี่ถอดมาแล้ว นี่แหละครับปัญหา
โอ้ลูกปืนตัวนี้มันแตกมั้ง
อืม
ถอดออกก่อน
แต่มันโยกได้เนาะเล่นตัวใด
ถอดตัวฝุ่นน้ำโอ้ยยกปากขึ้นมา หือตัวนั้นบ่ถอดก็ได้มั้ง
ถอดดึงออกมาแล้วดึงอันนี้ออกมาขันอย่างเดียว
โอ้
อืม
อ่าสีมุนให้ดอกมา
เอา
มา
อะไรเนาะ
ฮอนอยู่ นี่รถผม
เจ
ครับ จะกลับวันนี้แหละ
ครับ
<coughs>
เห็นลง YouTube อยู่
เออลงทุกรุ่นแหละ รุ่นไหนใช้ใช้งาน
ครับ ตัวใดตัวใดมันนั่นครับ
ครับ คันใดคันใดชอบแบบไหนก็ดูเอา
เออ
ตัดสินใจเลือกเอา
เลือดเอา
เออ
เดี๋ยวให้เลือด
ดี
เชื่อไหมกันเนี่ย
ว่า
อ๋อสักสักมันจะมีเพลาไอ้เพลาลูกปืนด้วยเนาะ
ครับ
<coughs> นี่ แสดงว่าเตรียมพร้อมไว้แล้ว
มันมีอาการเหรอ
เออ
สุปีออกมามีสำรองนะครับแต่โคตร
เออ
มีบ่มี
แถวนี้ศูนย์สักไปทางไหนพี่
พยัคฆ์นี่
อยาก
มีเนาะ
ครับ
อ๋อ มีด้วย
ไก่
เนาะใกล้เลยสัก
ล็อกล็อกออกมา
เดี๋ยวมันถึงบ่อำ
สักพัฒนาถือว่าเป็นรถเกี่ยวมาตรฐานนะครับ
ถึงบ่
ในเรื่องของความปลอดภัย
โอเคเนาะ
ระบบ สายพานอะไรก็ มิดชิดครับ ไม่
มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวถอดตัวนั้นแยกกันเลย
ไม่อันตรายนะครับ ถือว่าเป็นรถ
ตัวนี้ตัวนี้
ติดอันดับอยู่เหมือนกันนะครับสักพัฒนาเนี่ย
ตัวนี้พอดีบ่ โอ้ตัวนี้เงียบไปหลายเติบ
สบายหู
อืมโอ้มันก็
<laughs>
ตัวนี้เก็บซะ
อืมโอ้ยกี่ปีแล้วนี่ โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่จะไปจวดเลยนี่ เกียวโดนหรือไปครับพอ
อันไหนครับ
มาลงนี่
มาได้
เออก็ซ้ำแรกๆเขานั่นล่ะ
อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่สองบ่
อ๋อ
อืม
ปกติอยู่ที่ไหนครับนี่
ก็บ้านอยู่เกษตร
เกษตร
ร้อยเอ็ดนี่ครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
อืม
เดี๋ยวน้อยเดียว หักก่อน
เออสิแล้วบ่ได้โอ้
อันนี้ถารถถารถก่อน
ว่าสิเออรถขนยางออกไปเด้หนึ่ง
ยกกลับบ้านยกชุดนี้เลยบ่วะ
อืม
ตัวนี้มันก็รวมแล้ว ไปฟอกไหมวะ ฟอกล่างเกี่ยวล่างบูทไหม
เดี๋ยวถอดตุ๊กตาก่อน
ระวังไว้
เอ็ดจันทร์นั่งบนมากัน
คีมล็อกไปไหน คีมล็อกภาพอยู่นี่
มันได้ออกมาเบิดปานนี้แต่ก็ ตัวได้ตัด น็อตตัวนี้สิ
เดี๋ยวมาดูช่วงล่างสัก กี่ข้อเนี่ยสี่สิบแปดบ่
แปด
สี่แปดครับข้อ เครื่องยนต์นี่ ฮีโน่
สองหก
เจ โอ แปด ซี เนาะน่าจะเกียร์ไฟด้วยมั้ง
ครับ
นี่ คุณพ่อเจ้าของรถ
จีโอ มันเป็น จี โอ บัสนะครับ
เกียร์บัสบ่
อ่า
อ๋อ เครื่องนี่สุดยอดครับ เออแต่ว่าตัว ตัวคอนี่ใช้อันเดียวเนาะ
กระบอกเดียว
ก็บอกก็บอกใหญ่นะจบเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวฟังเสียงก่อน มาดูเสียงของศักดิ์หวานไหม โอ้โบ โอ้ สุดยอด เครื่องครับ นี่เดี๋ยวดู รหัสเครื่องนะ เจ โอ แปด ซี ที พี หนึ่งสี่ สาม โอ้ชอบ ตัวนี้มากเลย <laughs> โทยเสีย ป้า นี่ครับ ศักดิ์พัฒนาครับผม ดูช่วงล่าง ป้าบอเตอร์อย่างใหญ่เลย ดูห้องครับ ตัวเดินน่าจะเป็นของศักดิ์โดยตรงหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้ใจนะ ตัวเดิน นี่ครับ ศักดิ์พัฒนานี่ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่ ใหญ่แล้วก็ชุดพวก กรอบ safety ครับป้องกันภัยจาก การเกิดอุบัติเหตุ นี่มีหมดเลยครับ สวย ตอนนี้ก็ซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ เดี๋ยวจะได้ดูตอนใช้งานครับผม ว่าเป็นยังไงจวดจ้าดขนาดไหนครับ เดี๋ยวค่อยดูตอน ใช้งานครับว่า จะคล่องขนาดไหนครับผม